บุญทลิกเล่นต่อไม่ได้ครับ มีการเปลี่ยนตัว
จำบอลบ่ละพนันมัน เอาบอลมา
จำเข้ากับเต้ให้กัน
อ้าว ขึ้นเปรี้ยวขึ้น ไหลเลยเปรี้ยวไหลเลยไหลเอาไหลเลยเปรี้ยวไหลเลยเอาได้ลูกเอาไหลเลยเปรี้ยวสวยแล้วยิง
โอ้ยเอาโอ้เป็นประตู สามประตูต่อหนึ่งแล้วครับ โอ้โห พันนีมูลสาร ศูนย์หน้าจากโนดยาง ทับประตูที่สามให้น้ำยืนวิทยาครับ ไอ้เปรี้ยว แผงฤทธิ์ครับ หมายเลขยี่สิบสามฟิตจัดเหลือเกิน
เล่นเล่นเล่นจนได้เอาให้จังได
นี่แหละครับหมายเลขยี่สิบสามพานีมูลสารครับ ศูนย์หน้าจากโดนยางวันนี้วิ่งสุดๆ หมดเวลาแล้วครับ หมดเวลาครับหมดเวลา แชมป์กีฬานักเรียนฟุตบอลรุ่นสิบแปดปีหญิงเป็นของโรงเรียนน้ำยืนวิทยาสามประตูต่อหนึ่งครับ
เด็กน้อยมันจะไปลอยเอ็ด ลงทุนมานอนอยู่นี่สี่คืน สิไปลอยเอ็ดก็ได้ว่าแบบไปไป กลับมานอนแล้วเพราะว่ามันเรื่องนี่ชื่อกันจริงๆเราไปชื่อมันไป มันก็กระเทือน